เธอยังจำวันแรกที่เราเริ่มรู้จักกันได้หรือเปล่า ลืม
กำลังเล่นเน็ตเพลินๆ ก็ดันมาสะดุดอีกแล้ว แถมเงินจะเติมเน็ตก็ไม่ค่อยมีอีก โอ้ยเครียดโว้ย เศรษฐกิจก็ไม่ดี ค่าครองชีพก็สูง โบนัสก็ได้น้อย งบก็ไม่พอจ้างนักแสดงมาเล่น ต้องใช้ตัวละครในเน็ตเดิมๆซ้ำๆ จนหน้าช้ำไปหมดแล้วเนี่ย
ใจเย็นก่อนคุณตัวละครจากฟรีพิก
ใส่เสื้อยีนไปโผล่ทุกแอปเลย
เพราะเรามีโปรดีแถมราคาถูกมาแนะนำ
ฮะ จริงเหรอ
เจ๋งเซ่ นี่เลย แพ็กเกจเน็ตรายวัน AIS 5G ราคาเพียง 10 บาทเท่านั้น แต่เน็ตความเร็วสูงสุดถึง 150 เมก ใช้งานได้นาน 24 ชั่วโมงแบบไม่อั้น
วู้สุดยอด
สมัครได้ทั้งลูกค้าเติมเงินและรายเดือน สามารถตรวจสอบระยะเวลาการใช้งานแพ็กเกจได้ที่แอปพลิเคชัน My AIS ราคามินิมอลแต่คุณภาพ maximum แบบนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว
ผมนี่เปลี่ยนเป็นเสื้อสีเขียวเลยครับ
ลูกค้าสามารถสมัครผ่านลิงก์อุ่นใจใต้ description นอกจากนี้หากใครยังไม่จุใจ เราก็ยังมีลิงก์ข้อมูลแพ็กเกจ 5G อีกหลากหลายให้ไปเลือกใช้กัน วันนี้ขอลาไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว ว่าแต่มันสมัครยังไงอะคนภาค
อ๋อ ถ้าไม่รู้หรอก็ลองไปดูวิธีสมัครแพ็กเกจง่ายๆ ตามนี้เลย สมัครเลยไม่ยุ่งยาก เพียงแค่คลิกลิงก์อุ่นใจในด้านล่างคลิปนี้ ก็สามารถสมัครแพ็กเกจได้แล้ว เมื่อเลือกคลิกลิงก์อุ่นใจแล้ว ให้กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจ คลิกกดที่นี่ กรอกเบอร์มือถือที่ต้องการสมัครแพ็กเกจอีกครั้ง เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ กดใช่เพื่อยืนยัน จากนั้นก็แค่รอ SMS เพื่อยืนยันการสมัคร เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานแพ็กเกจได้แล้วล่ะครับ
ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ